อันนี้ก็เป็นพริกนะคะทุกคนพริกที่ฟ้าเพาะไว้เนาะ ก็ตอนนี้ยังหนาวอยู่นะคะยังออกไม่ได้นะคะยังออกข้างนอกไม่ได้เนาะ
นี่ก็เป็นดอกไม้นะคะดอกไม้ใหม่ๆที่ฟ้าซื้อมาเนาะ ที่เราซื้อมาเอาไว้ปลูกนะคะเวลาหน้าร้อนเนาะจะได้ดูสดชื่นนะคะเพื่อนๆดอกไม้นะคะออกดอกแล้วนะคะซื้อมาก็ออกดอกเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็เป็น ต้นมะเขือเทศนะคะที่ซื้อมะเขือเทศไทยเอาไว้ตำส้มตำนะทุกคนนี่ก็พริกนะคะทุกคน พริกมะเขือเทศก็มีอยู่สี่ห้าต้นเนาะแต่ไม่รู้ว่าจะทันปลูกหรือเปล่านะคะเพื่อนๆค่ะจะลองดูนะคะอืมหอมกลิ่นเลยค่ะเพื่อนๆหอมกลิ่นมะเขือเทศอันนี้ก็เป็นเอ่อ อะไรอ่ะ มะเขือนะคะทุกคนมะเขือมะเขือยาวมะเขือยาวกับมะเขือเปราะนะทุกคนอันนี้น่าจะเป็นมะเขือยาวตอนฟ้าปลูกฟ้าฟ้าไม่ได้เอ่อไม่ได้เขียนชื่อไว้นะคะจำไม่ได้นะคะทุกคนนี่ก็เป็นพริกนะคะพริกที่ปลูกไว้เนาะ พริกที่พาเพาะไว้นะคะนี่ทุกคนสวนน้อยๆที่ เอ่อ ข้างหน้าต่างที่บ้านนะคะทุกคนค่ะนี่ค่ะ วันนี้ข้างนอกก็อากาศดีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวฟ้าจะออกไปข้างนอกนะคะทุกคนค่ะ จะออกไปหาซื้อ กระถางซื้อต้นไม้อะไรตามเรื่องตามราวนะคะทุกคน นู่นนะคะ บรรยากาศดีก็ขอถ่ายบรรยากาศธรรมชาติให้ดูก่อนเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะสวัสดีตอนเช้านะคะทุกคนค่ะวันนี้ฟ้าไม่ได้ทำงานนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวดูก่อนดูใหม่ วันนี้ฟ้าไม่ได้ทำงานเนาะวันนี้เป็นวันหยุดนะคะทำงานมายาวเลยนะคะสองอาทิตย์ สองอาทิตย์รวดนะคะทุกคนเพิ่งวันนี้เพิ่งจะได้หยุดนะคะหยุดหนึ่งวันนะคะแล้วพรุ่งนี้ฟ้าก็ไปทำงานอีกนะคะทุกคนค่ะก็เลยไม่ได้มีคลิปอะไรมาฝากเพื่อนๆนะคะ เออป่าก็ไม่ได้เข้าเนาะทุกคนเพราะว่าตอนนี้นะคะงานเยอะมากนะคะเริ่มจะเข้าหน้าร้อนเนาะงานก็เยอะนะคะแล้วก็จะมี ฟุตบอลนะคะฟุตบอลฟุตบอลยูโรยูยูโรนะคะฟุตบอลยุโรปเนาะก็ เริ่มงานเริ่มจะเยอะนะคะฟุตบอลก็อีกประมาณสองเดือนสองเดือนกว่าๆนะคะก็จะถึงฟุตบอลนะคะ ก็นั่นแหละค่ะว่าก็เลยงานก็เลยเยอะเพราะว่าที่ทำงานก็เริ่มที่จะเออปรับปรุงปรับปรุงนะคะปรับปรุงต่อเติมนู่นนี่นั่นนะคะงานเยอะมากเยอะสุดๆไม่ได้หยุดเลยนะคะทุกคนฟ้าก็ลงทั้งห้องครัว ลงทั้งครัวลงทั้งเออเออ ทำห้องด้วยลงห้องครัวด้วยวิ่งขึ้นวิ่งลงนะคะมันก็เลยค่อนข้างที่จะเอองานค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เลยจะมีอะไรมาอัปเดตชีวิตให้เพื่อนๆฟังนะคะนิดหน่อยนะคะทุกคนค่ะก็หลังจากที่ฟ้าทำงานมาอย่างหักโหมนะ เออ ก็เออพ่อใหญ่เนาะแกก็ แกก็คงจะน้อยใจนะคะ ที่ฟ้าไม่มีไม่มีเวลาให้เนาะแล้วลูกก็ลูกก็มาอยู่ด้วยนะคะ ลูกก็มาอยู่นะคะ มาบ่อยนะคะ มาก็ไม่มีเวลาให้เขานะคะ ก็ไม่มีเวลาให้นะคะ แกก็เลยหายไปเป็นเดือนแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเขาไม่ติดต่อกลับมาอีกเลยนะคะ คือเหมือนเหมือนกับว่าเทเลยนะคะ เทเราไปเลยนะคะ ทุกคน เอ่อ ฟ้าก็ไม่รู้สาเหตุนะคะ ว่าทำไมเขาถึงเท แล้วทำไมเขาถึงไม่ติดต่อมานะคะ เออ ฟ้าก็รอให้เขาติดต่อมาเนาะ แต่ถ้าจะให้ฟ้าติดต่อไปนะคะฟ้าก็ฟ้าก็ เพราะเราไม่รู้สาเหตุว่าทำไมเขาเคืองนะคะ ทุกคน เออ วันนั้นก็คุยกันนะคะคุยกันแล้วเขาก็คงจะ เออคือฟ้าบอกว่า เออลูกลูกอยู่นะคะ ลูกอยู่แล้วงานตอนนี้เราก็เยอะเราเราไม่ค่อยมีเวลาให้เขาอะไรเงี้ยเราก็อธิบายให้เขาฟังนะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็เงียบหายไปเลยนะคะ ทุกคนเขาก็ไม่ติดต่อมาอีกนะคะ ทุกคนค่ะ เขาก็ไม่ติดต่อไม่ไม่คุยไม่อะไรฟ้าก็เลยเออปล่อยเลยตามเลยถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเราเออพูดและเราอธิบายกับเขาแค่นี้นะคะ ทุกคนแล้วเขาไม่เข้าใจนะคะ เอ่อไม่เข้าใจแล้วเขา เรียกร้องนะคะ เรียกร้องเวลาส่วนตัวกับเราเยอะอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่าเรามีลูกนะคะ เรามีลูกฟ้ามีลูกฟ้าก็อยากใช้ชีวิตกับลูกบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าจะเอ่อในความรู้สึกนะคะ ทุกคนก็ไม่ใช่ว่าจะจะใช้เวลาอยู่แต่กับแกนะคะ เพราะเวลาที่ฟ้าว่างนิดๆหน่อยนะคะ ฟ้าก็อยากใช้เวลาอยู่กับลูกบ้างนะคะ เพราะลูกเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของเราเนาะ อืมเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขนะคะ ทุกคนส่วนแฟนหรือผัวก็เลิกกันแล้วก็เป็นคนอื่นนะคะ ทุกคน สิ่งที่ฟ้าต้องประคับประคองก็คือลูกนะคะ เพราะลูกฟ้าเพิ่งกำลังเอ่อ โตเป็นสาวนะคะ เริ่มจะโตเป็นสาวเนาะสิบหกเขาก็ต้องการแม่นะคะ คือ ฟ้ากับ พ่อของลูกน่ะเลิกกันนะคะ ทุกคนเขาเขาก็มีปมด้อยแล้วนะคะเขาก็มีปมด้อยแล้วเนาะเราก็ไม่อยากให้ให้ลูกมีปมด้อยพอลูกลูกต้องการเราลูกต้องการมาหาเราลูกต้องการอยู่กับเราเนี่ยฟ้าก็ฟ้าก็อยากอยู่กับลูกสองคนตามลำพังคือไม่อยากให้มีให้มีพ่อใหญ่นะคะพ่อใหญ่คือเป็นแฟนใหม่ฟ้าเนาะไม่อยากให้เขา เออเข้ามาในในชีวิตช่วง ช่วงที่ฟ้าอยู่กับลูกนะคะเพราะว่าฟ้าก็อยากใช้ชีวิตเออใช้เวลาเต็มที่กับลูกนะคะทุกคนฟ้าก็อธิบายกับแกไปเนาะแต่ว่าเขาก็คงจะ เขาคงจะไม่เข้าใจหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะเขาก็คงจะเคืองนะคะคงจะงอน คงจะเคืองแล้วคงจะคงจะงอน ว่าทำไม คือเขาเขาต้องการที่จะ เออใช้ชีวิตแบบว่าสามคนพ่อแม่ลูกกับเรานะคะทุกคนแต่มันเป็นไปไม่ได้เนาะเพราะว่าเขาไม่ใช่พ่อของลูกนะคะบางครั้งเราก็ต้องการ ที่จะอยู่กับลูกตามลำพังนะคะทุกคนคือไม่ต้องการให้มีใครนะคะไม่มีการให้ไม่ต้องการให้มีใครเข้ามาตอนช่วงที่ลูกเราต้องการอยู่กับลูกบ้างเป็นบางครั้งคราวนะคะไม่ใช่เสมอไปนะคะเป็นบางครั้งคราวนะคะทุกคน อืมแล้วงานฟ้าก็เยอะเพราะฟ้าต้องหาเลี้ยงตัวเองใช่ไหมเออเพราะฟ้าเพราะฟ้าก็ต้องหาเลี้ยงตัวเองเนาะ ก็เลยเออเขาก็คงเคืองนะคะเขาก็คงไม่มาเดี๋ยวฟ้าจะรออีกสักประมาณ ก็จะรอเขาอีกสักสองสามอาทิตย์นะคะถ้าเขาไม่ติดต่อกลับมาเลยก็แสดงว่าเขาเคืองจริงๆแล้วเขาก็คงจะ ออกไปจากชีวิตเรา ก็ ก็แล้วแต่เขานะคะก็แล้วแต่เขาเราก็เดินหน้าต่อไปนะคะตาม ตามชีวิตของเรานะคะมีงานมีงานทำมีเอ่อมีเงินซื้อข้าวกินนะคะก็พอแล้วนะคะคือคืออยู่ได้ในใช้ชีวิตคือหลักๆของฟ้าก็คือต้องฟ้าต้องเกาะงานไว้ก่อนนะคะอย่างอื่นที่ที่ยังไม่ยังไม่เต็มร้อยนะคะฟ้าก็ ไม่อยากจะไปเกาะหรือไม่อยากจะพึ่งใครเพราะว่าชีวิตฟ้าไม่อยากไม่ไม่เคยพึ่งใครนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าพึ่งแล้ว โอ้ มี เอามีรถแท็กซี่เข้ามา เพราะว่าถ้าพึ่งเขาแล้วนะคะถ้าเราไม่ถ้าถ้าเราเอ่อยืมคนจมูกคนอื่นมาหายใจนะคะว่าต่อไปต่อไปเราถ้าเกิดเขาไม่ยอมให้เราใช้จมูกเขาหายใจนะคะทุกคน เราก็จะ เราก็จะ เออคือหมายความว่าเราก็จะเออ เออไม่มีทางไปเนาะทุกคนฟ้าก็ฟ้าก็ต้องเกาะงานนะคะเข้างานเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตฟ้าแล้วก็ลูกนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าฟ้าไม่มีงานฟ้าก็ไม่มีเงินเลี้ยงลูกเนาะอืมเพราะเด็กก็กำลังโตเนาะต้องการใช้เงินนะคะทุกคน นั่นแหละแล้วเราก็ยังจะต้องว่าเออบินกลับไปเมืองไทยไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องที่ที่เมืองไทยด้วยนะคะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้จุนเจือช่วยเหลืออะไรเรามากมายนะคะทุกคนฟ้าก็เลยคิดว่าถ้าเขาออกไปจากชีวิตเรา ฟ้าก็ทำใจได้นะคะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออ ไม่ได้ไม่ได้ต้องนั่นเสียความรู้สึกนิดหน่อยแต่ฟ้าก็ทำใจได้เพราะว่าคิดว่าฟ้าอยู่ได้เพื่อเพราะกับลูกนะคะเพราะลูกนะคะคนอื่นก็ ถ้าไม่เข้าใจเราก็ให้ให้เขาถอยออกไปนะคะทุกคน อืมนั่นแหละทุกคนนะคะฟ้าก็เลยอยากแบบว่าอยากจะระบายนะคะจริงๆอยากจะระบายมาหลายวันแล้วนะคะทุกคนแต่ว่า ไม่มีเวลานะคะทุกคนไม่มีเวลาฟ้าไม่เคยได้ทำคลิปเลยนะคะกลับถึงบ้านสามโมงสี่โมงเย็นนะคะฟ้าก็น็อกเลยนะคะกินข้าวแล้วน็อกเลยนะคะทุกคนเหนื่อยมากนะคะอายุมากขึ้นก็เหนื่อยนะคะทุกคนค่ะนั่นแหละก็เลยมาอัปเดตชีวิตให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะวันนี้ก็ถ้ามีอะไรใหม่ๆนะถ้ามีอะไรฟ้าก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะคะเรื่องเรื่องพ่อใหญ่เนาะว่าเออทำไมถึงได้เทเราแบบว่าได้เทเราแบบว่าแค่เราอยากเออ แค่เราอยากอยู่กับลูกบ้างอะไรประมาณนี้เนาะนั่นแหละถ้าเขาไม่เข้าใจเราก็ฟ้าก็ เข้าใจ ในสิ่งที่เขาตัดสินใจนะคะทุกคน คลิปนี้ฟ้าก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวฟ้าจะมาอัปเดตให้ฟังบ่อยๆนะคะบ๊ายบาย